ผลปีศาจที่ได้ฉายาว่าราชาแห่งโลกคนตาย เป็นสายพารามิเทียรูปแบบเหนือมนุษย์ที่สามารถขโมยเงาของผู้อื่นได้ วันนี้ใน Blox Fruits ผมจะแต่งตัวเป็นไอ้หนุ่มสุดเบี้ยวซิกคาเกโนจากอนิเมะเรื่องชีวิตไม่ต้องเด่นขอเป็นเทพในเงา ใช้ผลเงาหรือว่าผล Shadow ฟาร์มเวล1ถึง700 กันนะฮะ มาดูกันว่าจะโกงขนาดไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะ และเหมือนเดิมไอดีนี้ผมแจกนะครับ เพียงตอบถามว่าถ้าหากว่าคุณเนี่ยควบคุมเงาคนอื่นได้แล้วก็จะใช้มันทำอะไรเป็นอย่างแรก สุ่มแจกไอดีนี้แล้วก็ผลเงาอีก 5 ผลนะครับ คอมเมนต์กันเยอะนะ และพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบักร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอน1,000%แถมยังรับกด game pass อีกเป็นร้อย map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้อง ยังมีไอดีไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบักลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีพวกใจเกเรทุกท่านมาที่ Blox Fruits กันอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับไอดีใหม่อย่างนี้ก็ต้องซื้อคูณ2 money คูณ2 mastery และก็นี่ครับผมคูณ2 drop ที่ไม่รู้ว่ามันจะ drop อะไรให้กูหรือเปล่า และแน่นอนครับผมเราต้องเข้า map Anime Design ก่อนครับผมเพื่อไปแต่งตัวนะฮะนี่มาถึงกูเจอ เมื่อกี้ใครแก้ผ้าอ๋อแต่ท่านเอเลนนะครับเข้ามาภายใน map นะฮะเราเจอโซนต่างๆมากมายเลยท่านผู้ชมครับนะใครที่ชอบคอสเพลย์ก็มาจัดกันได้นะครับใครอยากปรับความละเอียดตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็เลือก warp ได้เลยนะครับเราจะ warp ไปที่โซนอนิเมะอื่นๆนะครับโซนนี้จะเป็นอนิเมะเรื่องอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในโซนนะครับที่ผมจัดไว้ให้นั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีไอทิกนะนี่เลยวัยรุ่นนักเบียวอยู่ตรงนี้นะครับกด try on ทดลองใส่ดูก่อนได้นะว่ามันเท่หรือเปล่านะครับถ้าเท่แล้วถูกใจอยากจะเอาไปเล่นแบบอื่นแล้วก็กดซื้อภายใน map ได้เลยท่านผู้ชมครับไม่ต้องไปนั่งหาของเองเนี่ยฮะเราหามาได้แล้วโอเคจัดไป โอ้โหเราใช้ผลเงากันวันนี้ พอซื้อของในแบบ Anime Design เสร็จแล้วก็นี่เลยครับได้มาแล้วอู้ไอดีใหม่ได้นี่ด้วยฮะเผ่าฉลามบุกสู้ชีวิตครับผมมาถึงนะฮะบักซิกของเรานะครับนะก็ไปซื้อผลเงากันก่อนเลยครับนะมันเป็นผลระดับ legendary เหมือนกันนะเนี่ยผลเนี่ยอู้ราคา 2,425 Robux เลย มึงนี่ไม่ต่างกับผลมังกรคลิปที่แล้วเลยนะไอเวนโอเค จัดมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็อย่าลืมซื้อคูณ 2 กันด้วยฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าผลนี้เนี่ยมันโกงหรือเปล่าฮะท่านผู้ชมครับโอ้โหมีหลาย skill มากเลย แต่ mastery ใช้น้อยกว่าผลมังกรคลิปที่แล้วนะ รับ quest เลยท่านผู้ชมครับนะบังซิกของเราครับผมเฮ้ยกูเรียกบังซะแล้ว <laughs> นะครับนักเบียร์ของเราก็ลากมอนเลยครับผมลองใช้ skill กันดูฮะระเบิดตู้มโอ้จิบหายนักฟาร์มได้แท้จริงครับผม skill แรกของผล Shadow นั้นมันล็อกแค่ตัวเดียวโอ้โห โอ้โหกูปวดหัวออนไลน์เลยครับหลังจากที่กูใช้ skill แรกไปชิบหายการชักของแท้ฮะผลนี้ skill แรกมึงไม่เหมาะกับการฟาร์มเลย <laughs> ไอเวนกว่าจะนิ่งกูก็ซิ่งมาก่อนนะท่านผู้ชมครับนะกว่าจะตายเนี่ยฮะต้องใช้หมัดช่วยฮะท่านผู้ชมครับไม่งั้นไม่ไหวจริงว่ะ <laughs> นานแน่นอนนะครับ ยิ่งเราฟาร์มไปนะครับไอผลนี่มันจะมีค่าอะไรก็ไม่รู้นะครับทำให้ตัวของเราเนี่ยนะครับมีออร่านะครับนะความมืดออกมานะครับ นี่สินะออร่าของเงานะผล Shadow ไง และผลเงามันไม่เหมือนกันเลยวะ Shadow กับเงามันแปลความหมายเดียวกันหรือเปล่าไอ้นุ่นเงาไอ้นี่มืดโอเค black hole ของแท้ก็ต้องผล Shadow ซาวก็ไอ้น้องนี่เรียบร้อยครับผมกว่าจะฟาร์มได้เวล10ทำไมมันนานขนาดนี้นะครับ ต่อไปครับผมนะไปเอาเงาให้พวกลิงแดกกันดีกว่าครับผมนะเผื่อจะกูก็จะควบคุมพวกมันได้บ้างนะครับไป let's go กันเลยขี่เรือโง่ๆไปก่อนแล้วกันนะน้องขึ้นเกาะมาอย่างแบบโอ้โหออร่าเต็มตัวนะครับคนที่เห็นมาแต่ไกลบอกว่าไอ้เจ้านี่ไม่อาบน้ำหรือเปล่านะกลิ่นตัวพุ่งออกมาเลยเนี่ยไม่ใช่นะเอ้ยอันนี้เป็นพลังของผลเงาไงผลเงา แต่มันต้องใช้ได้ตอนแบบมี skill V ไม่ใช่เหรอไอออร่าเนี่ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชมครับฟาร์มไปเลยฮะ skill กูมีแค่ skill เดียวตอนเนี้ยและไม่ล็อกเป้าด้วยไงประเด็นกูก็ต้องนี่แหละฮะไล่แบบต่อยไปครับผมต่อยกับลิงกังนะครับลิงลพบุรีนะฮะแล้วก็ใช้ skill ไปครับไม่ตายด้วยท่านผู้ชมครับคืออะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยเกินปุยมุ้ย และอะไรนะใครพ่นขี้ออกมาผลโอ้โหซาโมกอีกแล้วครับผมนะอย่ามาลาดกูไอ้หนุ่มโอ้โหมึงตบกูหมดเลยบอกได้คำเดียวว่าบังซิกเราท้อแท้เลยครับท่านผู้ชมครับแม่งเลยโดยวัยรุ่นลาดบ่อยเหลือเกินนะครับด้วย skill ที่มันแบบไม่เป็น AOE เลยท่านผู้ชมครับคือล็อกเป้าเลยล็อกตัวเดียวเลยมันยากมากๆเลยท่านผู้ชมนะ กูก็แบบท้อแท้ไม่แคล้วเลเวล19ก็ถึงเวลามาสู้กับกอริลลาแล้วครับผมโอ้โหดำเมี่ยมเหมือนกันเลยมึงกับกูนี่ไม่ต่างกันเลยนะไอ้น้อง ต่างกันแค่รูปพรรณสันฐานนี่แหละ skill ครับผมโอ้โหต้องมานั่งตีทีละตัวท่านผู้ชมครับโคตรอนาถเลยแต่เขาบอกว่าไอ้ผลเนี่ย skill F มันโกงนะท่านผู้ชมนะซึ่งไม่รู้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพยายามฟาร์ม mastery ให้มันถึงเร็วๆแล้วกันนะครับผมว่ามันน่าจะง่ายขึ้นเยอะนะโอเคจัดการพวกลิงกังพวกนี้ไปก่อน <laughs> ดูดิยากเหลือเกินเนี่ยเอ้ยต้องรอ skill ไม่ cooldown โอเคได้ไปแล้วหนึ่งตัวรออีกหนึ่งตัวไอ้น้องรอกูก่อนไอ้น้อง ปั๊มเรียบร้อยโอเคและเลเวล24ก็มาสู้กับนี่เลยครับผมบอสลิงครับผมและใครก็ไม่รู้มาลาได้กูนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยแล้วกันนะครับกูก็ไม่ต้องสู้กับลิงนานนะฮะขอบคุณมากๆไอ้น้องเลเวล58ได้เวลามาแดกกันแล้วครับผมตอนนี้ผมได้ skill F มาเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับเขาบอกว่า skill นี้โกงมากมึงดูแล้วกันครับผม skill ไทยฮะโอ้โหกลายร่างเป็นอะไรนะค้างคาวนะครับแล้วก็นะทะลุทะลวงนะครับนะขโมยเงาผู้อื่นเฮ้ยมันโกงอ่ะ จากตอนแรกนี่กูท้อแท้เลยนะครับเจอ skill F ไปโอ้โหฟาร์มง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับให้อารมณ์เหมือนฟาร์มใช้ผลไอ้นี่เลยอ่ะผลหิมะที่มันมาใหม่อ่ะที่แบบบินชนอะไรเงี้ยมาดิขอดูหน่อยแล้วกันบากีนี่กูหมุนเลยหมุนหมุนนะฮะอาจจะมึนหัวหน่อยนะใครดูคลิปเนี่ย <laughs> แต่มันเจ๋งจริงว่ะผลเนี่ย skill F มึงดูดิไถทีเลือดหายไปเป็นหลอดไอ้น้องตายเลยเฮ้ยโอ้ยโคตรง่ายเลยว่ะท่านผู้ชมเลเวล87นะผมมากันแบบเร็วๆตอนนี้เรามี skill X แล้วด้วยท่านผู้ชมครับขอสู้กับวัยรุ่นเทสกีหน่อยละกันนะท่านผู้ชมฮะมาดูกันว่าพวกนี้เนี่ยมันจะเจ๋งจริงหรือเปล่าครับผมมาดูกันเจอ skill X ไปก่อนแน่โอ้โห ล็อกเป้าอีกแล้วตัวเดียวอีกแล้วฮะสอง skill แรกคือแบบไม่ AOE เลยนะครับแต่ skill F กูโคตร AOE <laughs> ไม่ได้แดกแหวกนรกนี่เป็นไงล่ะไอ้น้องหายหมดเลย โคตรดีฮะโอเคลากต่อกันเลยครับผม2ตัวมาเดี๋ยวกูจะพาไปนี่เลยครับผม <laughs> สวรรค์เลยไอ้หนุ่ม ไถเป็นรถแทรกเตอร์รถแทรกเตอร์ไอ้น้องรถแทรกเตอร์นี่เป็นไงไม่ตายด้วยหายไปไหนนี่บ๊อบบุ๊บซับเบ้เรียบร้อยตายโหงหมดเลยและก็ยังไม่แคล้วต้องมาสู้กับนักวิทยาศาสตร์พวกนี้กันต่อฮะนักธรณีอะไรพวกมึงเนี่ยกูก็ไถให้ตายโหงให้หมดอะกูบอกเลย <laughs> ไม่มาขุดกูบ้างขุดตุดเอ้ยไม่ใช่อะไรวะเนี่ยไปนะครับไปมุ่งหน้าไปสู่นี่เลยฮะเกาะ น้ำแข็งนะครับเกาะหิมะนั่นเองนะครับแต่ตอนแรกว่าจะบินไปนะแต่ <laughs> ดูทรงและ skill F กูเนี่ยบินได้ไม่นานละฮะ มันไม่เชิงว่าเอามาเป็น skill บินเอ้าและเรือใครก็ไม่รู้กูขโมยมานะครับกูก็ต้องบินแล้วแหละจังหวะนี้ <laughs> บินมาอย่างแรกที่เราต้องไปซื้อนั่นคือพวกฮาคิต่างๆกับลุงเลลี่ที่อยู่กับเมียมันนะครับไม่ใช่นั่นผัวมันต่างหากล่ะเดี๋ยวนี้แหม่ <laughs> พาผัวมาอยู่บ้านด้วยนะลุงเลลี่นี่แซวหน่อยละกันไปครับผมรับ quest กันเลยฮะตอนนี้บอกเลย quest ไหนก็เอากูไม่อยู่ทั้งนั้นแหละครับผมนะ ลากมอนกันก่อนครับผมกับวัยรุ่นเอสกิโมนะฮะมาดูกันนะครับมาแล้วเราก็ไถเลยครับผมไถเป็นเส้นตรงนะครับ skill ไถมันไม่แบบไม่กระเด็นมอนด้วยนะโคตรดี <laughs> ตอนแรกกูจะด่านะผลเนี่ยนะครับถ้ามึงไม่ skill F เนี่ยโอ้ยบอกได้เลยว่าระยำหมามากนะครับแต่นี่แบบ easy มากเลยว่ะโคตรตึงและแน่นอนว่าเราก็จบ quest นี้ได้แบบสบายๆด้วยวิธีการไถของเรานั่นเองนะท่านผู้ชมครับ เรียบร้อยนะครับไปสวรรค์แน่น้อง105พี่ว่าไงโอ้105ที่ถูกไปนะต่อไปครับผมสู้กับวัยรุ่นเยตุสแล้วครับท่านผู้ชมครับมาดูกันว่าตัวนี้เนี่ยจะถาเอากูลงหรือเปล่านี่ดูกูเล่น stamina กูหมดเลยท่านผู้ชม ผลมันเจ๋งจริงดู stamina กูไปเหลือแล้ว <laughs> โคตรตึงผลเนี่ย มาไถเลยน้องไถไม่ได้โอเคครับผมกูก็สู้เยตุสไม่ได้ทุกทีแล้วแม่งทุบกูตายโอเคกูก็ข้ามตายเหมือนกันแหละวะและตอนนี้บักซิกของเรานะครับนะมุ่งหน้ามาที่มารีนฟอร์สและท่านผู้ชมครับมาสู้กับนี่เลยครับผมนะพลเรือโทโอโกมลกุกุยนะครับนะ <laughs> อันนี้ชื่อมันเลยวะกูถามจริง <laughs> มาถึงแล้วก็ไถเลยครับมันงงเลยฮะเอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยมีค้างคาวเต็มไปหมดเลยกูเปิดไฟแล้วยังมีค้างคาวได้ไงนะครับนี่เลยครับโอ้แต่ skill F นะครับผมสังเกตมาแล้วว่าเราสามารถโดน cancel ได้นะครับถ้าหากว่ามอนเนี่ยนะครับใช้ skill ใส่เรานั่นเองนะฮะโอเคโอเคเข้าสู่เลเวล 246 แล้วท่านผู้ชมครับมาสู้กับนี่เลยฮะผู้ใช้ผลพิษที่ไม่เคยใช้กูเลยนะครับไม่เห็นโชว์เลยพี่นะครับเจอผลชาโดไปหน่อยละกันไอ้น้องเราก็ไถไปเลยครับผมไถนา <laughs> จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับนะแล้วก็แทงยับยับบุบซับเบ้นะครับตอนนี้ได้ skill C มาเล่นด้วยนะครับซึ่งก็เป็น skill ที่เหมือนจะไม่ใช่เอลอีกแล้วนะฮะ กูว่า skill หลักของไอ้ผลชาโดน่าจะเป็น skill F นี่แหละท่านผู้ชมดูดิ skill C นะครับเหมือนระเบิดนะครับแต่จริงมันก็เอลอีนิดๆแหละฮะ แต่ก็ไม่เยอะไม่เยอะนะครับไม่กว้างมากนะครับแต่เจอ skill F กูหน่อยละกันนะครับ จำไว้ฮะ skill หลักคือ skill F นะครับ ZXCV เนี่ยน่าจะเป็น skill รอง <laughs> ดูดิไม่ได้ทำ damage กูเลยเลือดกูไม่ลดสักแอะท่านผู้ชมครับไอ้รุ่นดาบยาวทำอะไรกูไม่ได้เลยฟาโลตึงๆเรียบร้อยฮะกูได้ดาบมาด้วยต่อไปก็ถึงคิวของมึงแล้วไอโดฟามิงโก้ขโมยยาคู่เถื่อนนี่มาถึงแล้วก็จัด skill ทุกรูปแบบที่มีฮะแล้วก็ไถมาเลยครับผมซึ่งในโถเนี่ยมันไถแล้วมันอาจจะ bug ๆหน่อยนะมันจะขึ้นสูงนะครับอาจจะใช้ดับใช้ดับแล้วนี่แป๊บเดียวครับผมเลือดเหลืองเลยจะเห็นฟ้าเหลืองเลยไอ้น้อง โคตรตึงบทเดียวโคตรตึงไถ แล้วก็ยิงพลังไปแล้วก็ทุบทุบทุบนี่ฮะปึ้งตายโอ้โหโคตรง่ายนะครับ very good ต่อไปมาที่เกาะลาวาครับผมเกาะนี้จะร้อนๆหน่อยนะครับนะเพราะว่ามีแต่คนไม่ดีไง อยู่มาหลายปีแล้วไม่ดีสักคนเลยในเกาะเนี่ยนะครับใครที่อยากย้ายบ้านมาอยู่เกาะนี้นะครับผมแนะนำว่าให้รีบออกโดยด่วนเลยท่านผู้ชมครับไปอยู่เกาะอื่นดีกว่าฮะเกาะอื่นเนี่ยเขาดีกว่าเยอะเลยนะครับนะเกาะนี้ราคาแพงครับผมมีแต่ของแพงๆทั้งนั้นเลยนะผมไม่เกมหมายถึงในเกม Blox Fruits นะอย่าคิดไปไกลเด้อ <laughs> เดี๋ยวโดนดราม่าและตอนนี้เราก็ไถไปเลยครับผมท่านผู้ชมครับนะยิงไปเลยครับผม <laughs> skill กูโหดไอ้น้องนี่ skill C ไปหน่อยไหมล่ะแป๊บเดียวก็ตายแล้วเราก็ไถตายเลยนะฮะไปต่อไปสู้กับนะครับนายกของเกาะนี้ท่านผู้ชมครับซึ่งเขาบริหารไม่ค่อยดีเลยฮะทำไมเกาะมันร้อนขนาดนี้วะพี่ทำไมไม่ติดแอร์ฮะไม่ติดแอร์ให้ชาวบ้านเลยเห็นไหมในคนร้อนก็ออกมาโวยวายนะฮะ เขาจะตายหากันหมดแล้วนะครับผมก็เลยจัดการให้ครับผมนะเดี๋ยวกูจะเปลี่ยนนายกให้นะครับนะคนในประเทศนี้ไม่ใช่คนในเกาะนี้ลืมไปนะครับพูดประเทศได้ไงไอ้จริงเกาะก็เป็นประเทศได้นะท่านผู้ชมครับนะไอ้เจ้านายกตัวนี้ชื่ออาคายุทธครับท่านผู้ชมนี่กูตายแล้วผมกูได้ปืนมันมาด้วยต่อไปก็ลงมาสู่ใต้น้ำครับผมเกาะมนุษย์เหงือกนั่นเองนะท่านผู้ชมครับผมไอ้พวกนี้นะครับหายใจใต้น้ำได้นั่นเองนะครับก็กูก็หายใจได้เหมือนกันไม่งั้นกูจะลงมาได้ยังไงนะฮะ <laughs> โอเคครับผมนะโชว์ให้รู้โลกรู้แล้วกันว่านี่นะครับผลเงาไอ้น้อง มันไร้เทียมทานไม่มีใครต่อสู้ได้เลยดูยัดทุก skill ที่มีโอ้โหไถไปเลย รับจ้างไถนา <laughs> ผลนี่เป็นโคตรโกงจริงว่ะกูโคตรชอบเลยเหลือ skill V เนี่ยนะครับเหมือนจะเก็บ stack ได้เนาะแล้วก็กด skill V เนี่ยมันจะแบบทำ damage เป็นวงกลมนะจะไม่ผิดนะโอเครออีกตัวหนึ่งค่ายอีกตัวหนึ่งนะครับ ใช้300 mastery เหรอ skill V เนี่ยใช้ได้อยู่นะโอเคต่อไปครับผมสู้กับไอ้โฮดีครับผมนาปลาดุกเดี๋ยวกูอยากจะกินยำปลาดุก ซอยจุปลาดุกเนี่ยเคยกินหรือเปล่า <laughs> มาถึงกูก็ยัดเลยละกันครับผมนะไอ้ปลาจระเม็ดตกลงปลาเหี้ยอะไรก็ได้เดี๋ยว <laughs> ปลาดุกหรือปลาจระเม็ด <laughs> กูไม่สนใจแต่กูอยากได้ thunder มึงอ่ะ ขอได้ไหมดาบมึงอ่ะดาบอะไรเขาเรียกอะไรนะเคียวไม่ใช่ ช่างมันเถอะนะครับแต่กูอยากได้เอาไหมกูเถอะกูจะมาถือแต่มันฆ่ากูตายนะท่านผู้ชมครับไม่น่าไปห้าวกับมันเลย <laughs> โอเคกูเอาจริงแล้วนะครับกูบินเข้าไปเลยแล้วกันนะครับมาไอเวนเรียบร้อยปั๊บซับเบ้แล้วก็ยัดสู้ skill ที่มีนะครับ skill C ระเบิดตุ้มตายไปเลยเวล500แล้วครับผมมาหาสี่จักรพรรดิแชงขูดกันดีกว่าโชว์ให้โลกรู้ว่าที่นี่เนี่ยผลชาโดมันตึงขนาดไหนครับผมนะขอดาบพี่หน่อยแล้วกันนะเซเบอร์พี่นะผมอยากได้มานานแล้วนะครับไถไปเลยครับผมเหมือนกูจะไถคนด้านบนไปด้วยฮะเมื่อกี้แต่เขาไม่ตายนะครับเนื่องจากเลเวลน้อยเกินไปแล้วกูกระทืบแชงขูดกระทืบแชงขูดตายเรียบร้อยครับผมได้มาแล้วฮะดาบเซเบอร์ตึงๆขึ้นมาบนสกายเปียมากระทืบไอ้วัยรุ่น RPG ที่มันบอกว่าของผมเนี่ยใหญ่ที่สุดในโลกนะครับหมายถึง RPG นะฮะ <laughs> ถ้าอย่างอื่นเนี่ยกูใหญ่กว่าไอ้น้องหมายถึงขา มาเราก็ไถมันไปเลยครับผมโชว์ให้โลกรู้ไปเลยนะครับว่าของผมเนี่ยดำที่สุดในโลกหมายถึงผลชาโดไง พวกมึงคิดอะไรกันอยู่เนี่ยคิดเรื่องอะไรมาโอเคต่อไปครับผมไปซื้อฮาคิสังเกตกับอูซบกันดีกว่าท่านผู้ชมครับนะไม่มีไอ้ตัวนี้เนี่ยอยู่ไม่ได้นะครับนะเดี๋ยวกูตายนะครับโอเค <laughs> บักอีกแล้วไอ้เวนเอ้ยแม่งเดินดำเมี่ยมไปเลยนะมึงเนี่ย <laughs> ซื้อเลยครับผมราคา 750,000 ฟาร์มยาวๆจนเลเวล575ท่านผู้ชมครับมาสู้กับนี่เลยฮะก็อตเอเนลนะครับมาโชว์ให้โลกรู้กันดีกว่าและตอนนี้เราได้ skill V แล้วด้วยท่านผู้ชมครับนะเก็บ stat ครบแล้วนะครับนำมันจะสร้างโลกวงกลมออกมานะครับทำสร้าง damage ให้กับคู่ต่อสู้รัวๆอย่างนี้เลยเย้เค โคตรเท่เลยพี่เฮ้ย skill V มันโกงเหมือนกันนั่นเนี่ย ถ้าจับคู่ต่อสู้มาอยู่ในวงกลมได้ก็ easy motherfucker กันเลยทีเดียวนะครับบอกได้คำเดียวว่าบอสกอตเอเนลบอกอะไรกันวะเนี่ยกูมองไม่เห็นอะไรเลยแต่กูตายแล้วข้ามมาแบบเร็วๆเลเวล698แล้วครับผมตอนนี้ก็มาฟาร์มกันอยู่ที่เกาะสุดท้ายครับผมวอเตอร์เซเว่นของเรานั่นเองนะท่านผู้ชมครับตอนนี้บอกได้คำเดียวว่าฟาร์มง่ายมากๆเลยท่านผู้ชมนะ skill เราแรงจัดนะครับสุดตึงสุดอันตราย ดูนะครับสู้มอนแป๊บเดียวตายหงหมดเลยว้าวโคตรแรงนะครับเดี๋ยวเราไปสู้กับบอสตัวสุดท้ายกันนะไอไซบอกนั่นเองครับผมตอนนี้เลเวล700แล้วจริงอ่ะนะครับแต่ว่าขอสู้หน่อยละกันนะครับอยากรู้ว่ามันตึงหรือเปล่ามาหน่อยละกันนี่เจอแล้วเราก็ซัดเลยครับผมนะนี่ตอนนี้ stat เราครบนะเปิด skill V ไปฮะให้พลังมันดูดไปครับผมโดนแล้วมึงโดนแล้ว หาเงาตัวเองไม่เจอละสิโดนกูแล้วกูก็หาตัวเองไม่เจอเหมือนกันนะครับตอนเล่น <laughs> ลายตาไปหมดเลยนี่ <laughs> เปิด skill V รัวๆไปครับแล้วเราก็ไถครับผมไถแล้วก็ยิง skill นะฮะนี่หายกูก็หาไม่เจอ <laughs> โอเคเจอแล้วครับไอ้น้องนี่บอมนะครับเลือดแดงแล้วนะครับโอ้ยแล้วกูฆ่าใครตายด้วยวะนะเฮ้ยใครจะมาฆ่ากูหรือเปล่าโปหรือเปล่าไม่สนใจครับผม skill กูแรงเกินไอ้น้องเรียบร้อยตายครับผมเลือด700แล้วโอ้นี่ไงโปที่ โปตาย <laughs> จากนั้นเราก็รับกุญแจและเปิดไปสู้กับไอ้คู่ซันตัวตึงนะครับที่จะพาเราไปโลก2นั่นเองนะฮะก็เจอไปหน่อยแล้วกันพลังกูอยู่ในโลกแคบแบบอย่างนี้ก็เรียบร้อยกันเลยครับ <laughs> หวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวครับแป๊บเดียวนะครับไม่ทันได้ทำอะไรกูหรอกกูบอกเลยนะกูไถเป็นรถแทรกเตอร์เลยนะครับผมนะย่อ800แรงม้าครับผมนะด้านบนก็ตายด้านล่างก็ตายครับผมเรียบร้อยฮะเท่านี้เราก็มุ่งหน้าไปที่โลกที่2ได้แล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นสำหรับผลเงานะครับนะมาให้คะแนนกันหน่อยละดีกว่านะครับสำหรับผลเงานะตอนแรกเลยนะตอนแรกเนี่ยกูให้4เต็ม10เลยท่านผู้ชมครับ skill แรกมึงฟาร์มยากมากนะครับแต่ว่าพอได้ skill F ปุ๊บเนี่ยโอ้โห skill เนี่ยผมให้9เต็ม10เลยนะในการฟาร์มนะครับแม่ง <laughs> ฟาร์มง่ายมากนะครับแค่ไถเท่านั้นเองนะครับตายโหงหมดเลยนะฮะโอเคนะครับนี่แหละคือผลเงานะครับใครอยากได้ ID นี้นะครับก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับใครอยากแต่งเป็นซิกนะครับก็สามารถไปที่ map Anime Design ได้เลยนะครับมีตัวละครให้เลือกเยอะแยะเลยนะฮะไปเสียตังค์กันได้เด้อไปละ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป